สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของเผิ่ง พี่น้องเอ๋ย ผมมาลำย้อนหนีหนี้ ธ.ก.ส. 3 ปีกว่า ยืมเงินมาปลูกแตงกวา เครือพันกันอัวลัว จักบักถั่วหรือแตงกวา
เอาแก้ว
เนี่ยใช่ไหม อันก็ที่ถือบั้งไฟบ่แม่นหยังเด้ บ่ได้เอาไปเล่นเด้พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านป้ายแดง เพิ่นได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พาพี่น้องพัฒนาเป็นเคสแรกของเพิ่น เคสแรกของผู้ใหญ่บ้านป้ายแดง เพราะว่าได้รับรองจากกระทรวงอุตสาหกรรมและสาธารณสุข แล้วก็น่านฟ้าไทยแล้วว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านถูกต้อง
หลายสาสารคามกัน
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว หมู่กันก็เลยกล้าเว้าหยอก ก็เลยสิเอาบั้งไฟไปจุดถวยปู่ถวยย่า ว่าเอาฤกษ์เอาชัย การพัฒนาบ้านผาน้ำเที่ยงต่อไปต้องมีความพัฒนาแบบยั่งยืน พัฒนาแบบมีจุดหมาย ว่าไปในทิศทางเดียวกัน บอกหมอลำมาเอาฮูบั้งไฟว่านี่แหม โอ้ย บ่ถนัดฮูบั้งไฟ คันฮูกบ ฮูเขียด ฮูแนวอื่นคืออยู่ ฮูบั้งไฟจุดถวย ซุมน่ะกินข้าวเซยทวนๆ หมอลำก็เลยมาเอาฮูซั่นเด้ <laughs> บ่ฮู้ว่าเขาเจ้า บ้านนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดด้วยกันในฮูบั้งไฟ เอาแบบนี้บ่บุ กินข้าวแล้วมาบอกได้สร้างไง เอาฮูน้อยฮูใหญ่ โอ้ย นาย นาย นาย
บอกแน่ผู้ใดเสียมี กูบ่สั่งเด้อ
อันอิหยังก็เพิ่นว่ามันตกหลุมอิหยังก็ว่าหั่น
บั้งไฟขายราคาถูกเด้อบั้งไฟน่ะ
ตกกัน
เดี๋ยวป้อม
บัดนี้แล้วเล็กน้อยเด้อ บัดนี้แล้ว
ตกหยังก็เพิ่นว่าหลุมอิหยังก่อน
ตกบ้าน ตกบ้าน
ฮะ
ตกหยัง ตกงาน ตกหยังนั่นน่ะ
เออ
ตกงาน ตกหยังนั่นก็
บ่แม่นตกแต่หมอลำ ตกงานนั่นน่ะ
ตกเฮียน
บั้งไฟก็ตกคือกัน บ่มีหม่องสิจุด เขาเจ้าบ่ให้จุด มันคือว่าบ่ให้ชุมนุม หมอลำก็บ่มีงานลำแล้วก็แต่งตัวไว้จังซี่แล้ว
ล้างฮู
โลกของเผิ่ง
ล้างฮู
บัดนี้ตกงานแล้ว เพิ่นว่าตกงานแล้วบ่ยากหรอกเพิ่นว่า <laughs> บ่คือตกเฮียนดอก ตกงาน <laughs> แต่ว่าตอนนี้เราจะตกหลุมรักเธอแล้วนะ อันเล่แล้วล่ะ
เดี๋ยวเล็กๆ กันเทื่อนั้นเด้อ
เอาอย่างเงี้ย บัดนี้แล้วเร่งคือจังอันอื่นบ่ ล้างฮูบั้งไฟ บัดนี้แล้วเร่งเร่งเร่งเด้
โอ้ย บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เอามาเร่งครับเนี่ย
บัดนี้แล้วเร่งครับ บัดนี้เพิ่ง
โอ้ ฝืด ฝืดขนาดวะ ไป
บั้งไฟใหม่ บั้งไฟใหม่ บั้งไฟใหม่
ฝืด บั้งไฟหยังก่อนนี่
บั้งไฟใหม่ มันได้ฝืด
บ่
เออ
บั้งไฟแสนบ่นี่
บั้งไฟใหม่มันเลยลองดู
แสนสิ
ไฟหมื่น
ไฟหมื่น บ่แม่น มันเล่นเบิดเป็นหมื่นเทื่อน บั้งไฟหมื่น ไฟบั้งน้อยๆ คือสิพอหมื่น บ้านนี่พระเจ้าก็เฮ็ดคือกันนะครับ บั้งไฟ แต่ว่ามันบ่มีหม่องจุด ก็เลยมาจุดให้กันเบิ่งซื่อ บ้านนี้เป็นตาอยู่ บ้านผาน้ำเที่ยง ไผมาอยู่แล้วก็บ่อยากไป ไผไปแล้วก็บ่อยากมา <laughs> โอ้ มี โอ้ มาอยู่นี่บ่มีหยังในใจใหญ่ บ้านผาเที่ยงใจใหญ่ ยืมผุดสุดปัด <laughs> ไปแล้วบ่กลับมาได้ยัดใส่นี่ โอ้ ฮูน้อยฮูใหญ่เลยเนาะ บั้งไฟเนาะ ฟืดเดีย โอ้ ขอทาง ว่าแต่ได้สัมผัสบั้งไฟนี่แหละ โอ้ เฮาโอละ เฮาโอ เฮาโอตัวนี้ ขอเหล้าเด็ดนำเจ้าจักโอ ขอเหล้าโทนำเจ้าจักจอก เจ้าบ่ให้ข่อยกะบ่หนี ตายเป็นผีกะสินำไปหลอก ไผเหลียวมากับผู้นั้นอยากมา ไผเหลียวหนีกะอยากคือกัน คนอยู่นี่กะอยากกันเบิด คันเขียว คันเขียว ฮึ ฮึ เลือกขบันคักบ่ ป้าด ทั้งจู่ทั้งเจ้าใช่ไหม ใกล้จำแล้ว
ใกล้
ใกล้
จวด จวด
สุดแล้ว สุดแล้ว โอ้ เคยเห็นแต่เขาเจ้าเอาฮูไฟ โอ้ เป็นแบบนี้เนาะ บัดนี้เนาะ ส่องเบิ่งกันนะวะ
มันแข็ง มันบ่เปียก มันแข็ง
ฮูดำปีปีพี่น้อง
เอามือบายบ้างแน่ล่ะ
ฮูดำ ฮูดำปีปี แง่บ่ มุดผุน โอ้ เบิ่งฮูน้อยๆ หนึ่งไหม น้อยปานใดก็ยัดเข้าฮู คันว่าฮูคนนี่ก็ได้เนาะ
ล้างบ่ได้
เอาบ่ได้ใส่น้ำบ่นี่
น้ำลายแตกก็ได้
เดี๋ยวน้ำมันจะแตกออกทีหลัง
น้ำลายก็ได้ครับ มันเข้ายาก น้ำลายเอา
แม่นบ่
นี่เพิ่ม นี่เพิ่ม ฮูอยู่นี่เด้อ เจ้าคนอยู่นี่
โอ้ คนอยู่นี่ โอ้ ฮูมีคน ฮูมีคน ไปใส่น้ำกันตีน้ำสิออกทีหลัง
เอามันเปิดน้ำลายเอาเด้อ น้ำลายเด้อ
โอ้ คันเป็นฮูนี่เหม็นหมดเนาะ เหม็น
ดมมึงดู ดมมึงดู มันดำบ่นั่นน่ะ
เรียกมึงดู มันผมมารวยบ่
โอ้ จะบอกเรื่องนี้ มันนี่ออกหน้ามันสิสมมาเลยเนาะ เพิ่นว่า
อย่าแง่แต่ฮูเดียวหลาย แง่ฮูน้อยๆ นะ อย่าแง่แต่ฮูใหญ่หลาย เอา
เอา มันมีหลายอันปานนั้นติ
โอ้ย บั้งเดียวมันก็มีหลายฮูเนาะ
แง่หลายเรื่องนี่ดิ
แต่คนยังมีหลายเนาะ หู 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 หู
หูบนหูล่าง
โอ้ มีอันน้อยอันใหญ่แต่ โอ้ อันนี้จำลิบเลยมัน
นี่มัน
คักบ่ จึ๊บ นี่ จึ๊บ นี่ โอ้ เป็นจังซี่เนาะ เอาฮูบั้งไฟนะ หัวแต่ อันหัวแต่เคยพ้อ เพิ่นว่าให้เอาฮูบั้งไฟแหย่ให้แน่ว่าซั่น บอกให้ข้อยแหย่ให้ เพิ่นไปกินข้าวทวนๆ อยู่ผู้ใดก็ได้ จ่งไว้แน่เด้อ ข้อยมักจะได้ขาเคลียร์ อย่าเอาขาเคลียร์มือสองไว้ข้อยเด้อล่ะ
มันมีว่าเขาว่าเนี่ยบ่ได้เว้ย
อัน
แล่นบ่ได้เลยบ่ขึ้น
ไปเห็นอยู่อันจาน มีฮอดหัวทาบีมือสองพี่น้อง คือแม่นผู้เฒ่าเฮากินคือ
ขึ้นละขึ้นบ่ดีโค้งลง
หัวทาบี ลาบเป็ดหัวทาบี มือแรกก็บ่ว่า มือสองมัน
ก็ว่ามันจีโดดแล้ว เดี๋ยวมันยังคือมีเลือดติดมานำเตี้ย
ป้า ตัวนี้ลือ ตัวนี้รวยรวยแล้วมั้ง ตัวนี้รวยรวยเลย
ทำได้ถึง
มันการใช้ปาน การผ่านการใช้งานมาแล้ว มันเลยรวยรวย
ได้อารมณ์
สงสัยผู้ผ่านใช้งาน
ได้อารมณ์ขนาดพี่น้องเอาหูไฟเนาะ โอ้ มันเป็นจังซี่เนาะ
เอาเดือดเลือดไหลอยู่ ยังทั้งหมดนะ กินบ่เก่งนะ
วิธีเอาฮูบั้งไฟ
ทั้งหมดยังบ่ บ่มาเม็ดกันทั้งพี่แม่ทั้ง
มานี่
ทั้งพี่ทั้งหมด
อันนี้เขาเอิ้นบั้งหยังนี่ บั้งหยังนี่ ฮะ บั้งหยังนี่
บั้งนิ้ว บั้งนิ้ว
ฮะ บ่แม่นบั้งไฟติ
บ่ บั้งนิ้ว
โอ้ นิ้ว บั้งน้อยสุดบ่นี่
บั้งน้อยสุด บ่ บั้งอีกสี่หุน สามหุนก็มี
สไลด์เดี๋ยวนี้น้อยกว่านี้นี่
บั้งนี่รุ่นพ่อจุดเบิ่ง
บั้งพญาเหลืองที่แรกอะนะ
บั้งนี่ล่ะ บั้งกำลังดื้อ
บ่าวส่ำน้อยอะติ
สมัยก่อนพญาเหลืองถือบั้งนี่ล่ะ
โอ้ย มันพอดี พอดีเลยตัวนี้แม่
พอดีกำ พอดีกำ
พอดีกำ คันแม่นได้ซ้ำนี่เนาะ บ่บั้งไฟวะ
เบิ่งหัวมันดู หัวคือโปแต่ หัวคือโปแต่
พอดี พอดี
หัวมันโปอยู่เนี่ยนั่นน่ะ
มาตรฐานไทยเด้นี่
หัวโปจักหน่อย
หัวโปโลกโปก
ผู้อัดมันอัดบ่เก่งดอก มันหัวโปนั่นน่ะ
บั้งไฟเนี่ย
เออ
โอ้ นี่แหละพี่น้อง ประสบการณ์ของพ่อใหญ่เผิ่งที่ได้เอาฮูบั้งไฟ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่มาเอาฮูซอยกัน <laughs> มาเบิ่งพ่อใหญ่เผิ่งเอาฮู คลิปหน้าจังสิหาแนวมาให้พี่น้องเบิ่งใหม่ ดีบ่ดีจังได๋นั่นน่ะ อภัยไปแน่ ดีบ่ดีสิซอยแก้เด้อท่านผู้ฟัง มื้อนี้ยังมาเอาฮูบั้งไฟ สิขอไกไลสาก่อนสิลาวันนี้ มีอันใดคอยยู้คอยสู้กันในเด้อโลกของเผิ่งนั่นพี่น้อง จะไล่เทียมแม่นทางนี้ สวัสดีครับ